วันนี้ก็มาอยู่กับใบบัวอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้ใบบัวก็มารีวิวรถให้กับลูกค้าอีกแล้วในช่องรถยนต์คุณภาพดีราคาถูกกับเซลล์ใบบัวค่ะ วันนี้นะได้รถสวยๆมาอัปเดตให้กับลูกค้าอีกแล้วนะคะคันนี้ได้เป็นรถ2ระบบนะลูกค้าเป็นรถTOYOTA ALTIS นะ เป็น 1.6e นะคะ ลูกค้าได้เป็นปี 2011 นะ เป็นรถใช้งาน 2 ระบบนะลูกค้าค่ะ เป็น CNG โรงงานแท้เดิมนะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเรามีการตรวจเช็คให้นะคะ ลูกค้าค่ะในส่วนของระบบนะ ระบบ CNG นะ มาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มในส่วนของไฟโคมด้านหน้านะคะคันนี้จะได้เป็นไฟ multi-reflector ไส้แบบฮาโลเจนนะ ได้เป็น built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้แล้วในโคมนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ลูกค้าขากระจังด้านหน้าจะเป็นเส้นโครเมียม 2 ชั้นแบบนี้นะคะ สวยๆเงาๆเลย มีโลโก้แท้เดิมจากโรงงานด้วย คันนี้ได้เป็น 1กไก่ผอพึ่ง 8082 เลยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปป้ายทะเบียนหน้าจอทักมาหาใบบัวได้เลยนะคะ เบอร์ที่ขึ้นในคลิปนี้ 0902469680 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์ออกรถล็อกรถเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าขารถเรามาไวไปไวทุกคันค่ะลูกค้า เพราะว่าเรามีการติดต่อพูดคุยกับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ สนใจรถอยู่แล้วเพียงรอรถเข้ามาเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาถ้าเกิดลูกค้าสนใจแล้วอย่ารอช้าค่ะห้ามพลาดเด็ดขาด มาชมในส่วนของล้อแม็กกันต่อเลยนะคะล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยแท้เดิมจากโรงงานนะ เป็นแม็ก5รูแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆไม่มีซ่อมแม็กไม่มีทำสีนะคะ ลูกค้าขาในส่วนของซีรีส์ยางที่เขาให้มานะคันนี้ได้ยางดันลอปด้วยเป็น 195/65R15 นะคะ เป็นขอบปี10เป็นขอบ 15 นั่นเองค่ะ ปียางนะคะที่ได้มาคันนี้จะได้เป็นยางใหม่เลยยางปี 20 สัปดาห์ที่ 45 นะคะ ลูกค้าขาใบบัวซูมให้ดูชัดๆแบบนี้เลย ดอกยางนี่คือใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านในเป็นเดิมๆทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะโช้คเดิมไม่มีจมน้ำตัดแต่งตัวถังด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าที่เรานะคะมีพนักงานขายที่มีมือ ที่พนักงานจัดซื้อนำจัดซื้อรถของเราเนี่ยบอกเลยว่ามี มืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะประสบการณ์การทำงานนะคะ มากกว่า 20 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยมั่นใจหายห่วงอย่างแน่นอนคันนี้ได้เป็นสเกิร์ตข้างมาแล้วนะคะ ลูกค้าสีที่เห็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีแท้นะสีเดิมบางจากโรงงานนะสิ่งตรงตามในเล่มนะคะ ไม่มีกลับสีอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกข้างเขาได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยคู่ๆกับไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้นะคะ ในส่วนของ กระจกนะคะ กระจกทุกคันทั้งบานทั้งคันเนี่ยเป็นกระจกบานแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ายังมีในส่วนของโลโก้โตโยต้าแบบนี้ สัญญาณการขโมยนะคะ มีให้กับรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้แล้วนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าซื้อรถที่เราเนี่ยไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เรามีให้กันครบๆกับใช้งานได้เลย ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ เราให้มาให้แล้วทั้ง 4 บานนะคะ ลูกค้าขาครบๆเลย มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้ทั้ง 4 บานเนาะ บอกเลยว่ารถภายในภายนอกเนี่ยโดยรวมแล้วคือสวยงามมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นแสงแดดนิดนึงนะใบบัวมารีวิวในส่วนของช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3แดดกำลังดีเลยนะลูกค้า เดี๋ยวยังไงไม่เป็นไรค่ะใบบัวอยากให้ลูกค้าเห็นในส่วนของรถอัปเดตสต็อกของเรานะ คันนี้นะ ด้านหลังเขาเนี่ยโคมไฟจะได้เป็นโคมเดิมๆเลยนะ ลูกค้าขาโคมไฟใหม่กิ๊กเลยนะ ลูกค้าไม่มีแตกนะคะ ลูกค้าขาแตกลายงาก็ไม่มีนะ ไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนมาด้วยนะ ลูกค้าให้ดูกันชัดๆแบบนี้ ด้านกันชนด้านหลังเนี่ยจะได้ไปส่วนของไฟทับทิมมาให้อีก 2 ดวง พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 2 จุดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามือใหม่หัดขับแบบมั่นใจหายห่วงนะคะ ในการกะระยะถอยหลังเนี่ยมั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ คิ้วด้านท้ายจะได้เป็นเส้นโครเมียมแถบใหญ่แบบนี้นะ ตัวหนังสือโลโก้โตโยต้าโคโรล่าอัลติสนะคะ ตัว 1.6E นะคะในส่วนของการันตีว่าเป็น CNG เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าขายังอยู่กันให้ครบๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ โดยรวมด้านนอกนะคือสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าน่าใช้งานสุดๆค่ะ ในส่วนของกระจกบานหลังเนี่ยเขามีระบบไล่ฝ้ามาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะได้จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าตอนคันนี้นะจะได้เป็นกระจกรอบคันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นกระจก ที่ว่ากันแดดกันแสง UV ได้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะกระสเกิร์ตรอบคันนะคะ ลูกค้าคันนี้สีเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของการเก็บรายละเอียดเนี่ยอาจจะมีเก็บรอยขนแมวรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าขาแต่ว่าไม่เป็นผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาเริ่มชมในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวรถกันด้วยเดี๋ยวก่อนใบบัวลืมให้ชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านในนะคะ เดี๋ยวไงพาไปชมกันก่อนนะคะ สำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขานะคะ บอกเลยว่าอันติสเนี่ยถึงจะเป็นตัวติดตั้งที่ว่า CNG มาแล้วแต่ภายในของเขาก็ยังสามารถเก็บของได้นะคะ ลูกค้าขามีพื้นที่ใช้สอยอีกนะคะ ลูกค้าในส่วนของตัวแก๊ส CNG เนี่ยบอกเลยว่ามีในส่วนของ ตัวการันตีได้เลยว่าเรามีในส่วนของตัว บอกนะคะ วันหมดอายุในส่วนของตัวตรวจสอบถังแก๊สนะคะ ว่าไม่หมดอายุสามารถใช้งานไม่เสื่อมสภาพอย่างแน่นอนเรามีให้ตรวจสอบให้นะคะ บอกเลยว่าเป็นแก๊สเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ การติดตั้งปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ การตรวจเช็คของเรานะคะ บอกเลยว่าสามารถตรวจสอบได้นะคะ เดี๋ยวนะคะคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นในส่วนของตัว รางยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ ให้กันมาแบบครบๆเลย ตัวในส่วนของตัวถังเนี่ยตัวซีลยางมะพร้าวเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ เป็นยางเดิมๆทั้งหมดนะคะ ดูจากรอยแม็กอาร์คนะคะ รอยแม็กอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าดูตรงนี้นะโครงสร้างรอยตัวต่อตัวถังของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนไม่มีทำสีมานะคะ เป็นเดิมๆทั้งคันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปชมต่อในส่วนของฝากระโปรงเดิมๆฝากระโปรงเดิมดูยังไงนะคะ ดูในส่วนของหัวน็อตเลยค่ะ น็อตนะคะไม่มีขยับไม่มีพ่นสีนะคะ บอกเลยไม่มีถอดอย่างแน่นอน ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้ายังอยู่กันชัดเจนแบบนี้นะรูเมคอาร์ตรอยเมคอาร์ตนะคะ ทุกจุดนะยังอยู่หมดเลยกลมกิ๊กนะคะ ไม่มีถอดไม่มีพ่นสีนะคะ ตัวซีลนะคะ กดไปยังเจอรอยเล็บขึ้นมาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีชนท้ายมาอย่างแน่นอนค่ะลูกค้าขา บอกเลยว่าซื้อรถที่เราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะลูกค้าใช้งานได้ยาวๆมีประวัติศูนย์ด้วยเป็นรถออกห้างนะคะ สามารถพบเจอประวัติตั้งแต่ 1,000 กิโลเมตรแรกเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีครีมนะคะ ลูกค้าค่ะสีครีมตัดด้วยสีดำแบบนี้เป็นสี two-tone นะ ด้านฝั่งคนขับเนี่ยแผงประตูด้านของคนขับเนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบ central lock นะคะ ปุ่มล็อกกระจก ในส่วนของเปิดปิดกระจกทั้ง 4 บาน จะเป็นออโต้ด้านฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้ที่พิงแขนตรงนี้จะเล่นลวดละจะเล่นเป็นสีเทา metallic สวยๆแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ดีไซน์สวยงามมาก ให้ดูในส่วนของปุ่มต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวเปลี่ยนเป็นแก๊สเป็นน้ำมันใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ที่ว่าแจ้งไปนะคะ ไฟตัดหมอกโหมีให้ครบนะคะ เปิดปิดกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับได้เลยในตัวรถนะคะ คอนโซลหน้าได้เป็นคอนโซลเดิมๆไม่มีหลุดลอกนะคะ คอนโซลไม่มีลอกนะคะ ได้เป็นเดิมๆเลยนะคะ สภาพเดิมน่าใช้งานสุดๆ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแท้เดิมเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาปลอดภัยตลอดการขับขี่แน่นอน หน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดเดิมๆนะคะ มาให้ดูในส่วนของวิทยุกันบ้างนะคะ คันนี้เล่นได้ทั้ง CD DVD นะคะAM FM เล่นได้หมด มีส่วนของที่เสียบ AUX ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะคะ ลูกค้าขา บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ทุกคันที่เรานำเข้ามาตรวจเช็คให้ ในส่วนของเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะ ลูกค้าแบบขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้นะคะ มีที่ ในส่วนของที่จุดบุหรี่แบบนี้มาให้ด้วย โอ้โหครบๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถ Toyota ALTIS นะคะ ปี 2011 นะคะ เป็น 1.6e มีส่วนของที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ใบด้วยนะคะ ลูกค้าครบครันกันเลยทีเดียว ที่พิงแขนนะคะ มีในส่วนของ เกะตรงกลางเนี่ยจะมีใส่สัมภาระได้อีกนะคะ โอ้โห มากันครบๆเลยทีเดียวนะคะคันนี้เบาะก็ได้เป็นเบาะสีครีม เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะ เบาะไม่มีการฉีกขาดไม่มีการแยะนะคะ บอกเลยว่าไม่มียุบตัวนะคะ สภาพการใช้งานคือสวยๆเลยนะคะ น้อยมากๆคันนี้นะจะได้เป็นในส่วนของคอนโซลหน้าจะได้เปิดเป็นลิ้นชักแบบนี้ด้วยนะคะทั้งข้างล่างข้างบนแบบนี้เลย บอกเลยว่าใส่สัมภาระอย่างเพียงพอคันนี้นะ คู่มืออะไรอยู่ครบเลยนะ ลูกค้าขาโอ้โหคันนี้แบบครบๆกันเลยทีเดียวนะคะใบบัวยังไม่ได้แจ้งราคาไปใช่ไหมเดี๋ยวยังไงอดใจไว้ก่อนบอกเลยราคาน่าคบหามากสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยต้องรีบเลยโทรเข้ามาโอนจองออนไลน์ล็อกรถเป็นของใบบัวได้เลยนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 ไฟแนนซ์เลย ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวไปชมกันด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังห้องโดยสารนะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าค่ะก็เป็นในส่วนของสีครีมตัดสีดำแบบนี้นะเป็น two-tone และในส่วนของสีเทา metallic แบบนี้นะคะ ภายในของเขากว้างขวางมากๆค่ะลูกค้าค่ะ สามารถนั่งได้ 3-4 คนยังไม่รู้สึกอึดอัดเลย เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ ในส่วนของที่พิงศีรษะนะคะ มีให้ทั้ง 3 จุดเลย สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบุตรหลานนะคะ บอกเลยว่าปลอดภัยนะคะตลอดการเดินทางอย่างแน่นอน ตัวเบาะนะคะ สามารถยืดขาได้สุดเลยนะคะ ตรงที่ยืดขาเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยบอกเลยว่านั่งไปต่างจังหวัดหรือออกเดินทางไปไหนเนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้สึกว่าเมื่อยหรืออะไรอย่างแน่นอนลูกค้าขา มาดูในส่วนของน็อตซอกประตูนะคันนี้ไม่มีขยับนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีพ่นสีด้วยนะคะ การันตีได้เลยว่าที่เรานะคะ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ไม่มีในส่วนของการถอดประตูหรือว่า ทำเนี่ยเขาเรียกอะไรเสา A เสา B ยังตรงอยู่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ตรวจพบเจอนะนำรถเข้ามาขับมาคืนที่เราได้เลย ถ้าตรวจพบเจอนะคะ เรามีในส่วนของ จ่ายค่าทำขวัญให้ด้วยนะ ถ้าเกิดลูกค้าพบเจอนะ แต่บอกเลยไม่เจออย่างแน่นอน เพราะเราไม่นำรถเข้ามาแบบนั้นแน่นอน เพราะว่าเราคัดเกรดรถเข้ามาทุกคัน ที่เราคัดรถเกรด A ค่ะลูกค้าค่ะ อย่างที่พี่บอกไปว่า ผู้พนักงานที่จะซื้อรถเข้ามานะคะ ลูกค้ามืออาชีพสุดๆนะคะ ประวัติการทำงานของเขาเนี่ยมากกว่า 20 ปีกันเลยทีเดียวเดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ห้องเครื่องยนต์ของเขานะคะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ สภาพโดยรวมคือน่าใช้งานและใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าไม่มีในส่วนของ น้ำมันเครื่องเยิ้มตามหัวน็อตอะไรไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะในส่วนของจุดเมกสีนะคะ จุด QC จากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ การันตีได้เลยว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยไม่มีการชนหนักแล้วว่าไม่มีการถอดเครื่องยกเครื่องอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ตัว Q เขาเรียกอะไรเป็นรหัสโค้ดของเขานะคะ ยังอยู่เลยนะคะ ไม่มีการเลือนรางนะคะ การันตีได้เลยว่าคันหน้าของเราเนี่ยไม่มีการชนเข้ามาถึงหม้อน้ำอย่างแน่นอน ตัวหัวน็อตนะคะ ทุกจุด ทุกจุดนะคะ ยังมีรอยเม็กสีอยู่เลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้ ที่พี่บัวให้ดูทุกใกล้ๆกันแบบนี้เพราะว่าลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยบางท่านไม่สะดวกเข้ามาชมรถคันจริงเนี่ยจะได้เห็นในส่วนของรายละเอียดของรถนะคะ ทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่นะคะ แล้วก็ไม่สะดวกมารับรถก็มีในส่วนของบริการส่งรถสไลด์ถึงที่บ้านเลยนะคะ ลูกค้านั่งรอนอนรอได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าทางเราจัดการให้หมด ในส่วนของจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดฝากเซ็นเนี่ยลูกค้าเพียงเตรียมเอกสารไว้ให้กับทางใบบัวนะคะไฟแนนซ์เราวิ่งไปถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเข้ามาที่บริษัทก็ได้ค่ะลูกค้าค่ะเรามีบริการให้เนาะ มาดูกันต่อนะคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะให้ดูในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ ในส่วนของตัวปั๊มโตโยต้านะคะ ยังอยู่กันชัดเจนแบบนี้รูเมคอาร์ตกลมกลิกนะคะ ลูกค้าขาตัวซีลยางยังอยู่จิกไปเห็นรอยเล็บนะ ตัวกันความร้อนเป็นเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดสภาพไม่หลุดลุ่ยนะคะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวงัดข้างแก้มหรืออะไรก็ยังอยู่กันทุกจุดไม่มีพ่นไม่มีถอดอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการขยับนะคะ ให้ดูกันโดยรวมแบบนี้เลยชัดๆแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะคะ มีการตรวจเช็คให้ตั้งแต่พวกของเหลวเงี้ยเราก็ดูแลให้นะคะ ลูกค้าขาถึงดิวเปลี่ยนถึงดิวเช็คให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ามั่นใจที่บริษัทเราได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ TOYOTA ALTIS 1.6E นะคะ ปี 2011 นะคันนี้เป็นรถใช้งาน 2 ระบบนะคะ ลูกค้าขาสามารถติดต่อเข้ามาหาใบบัวที่เบอร์ในคลิปนี้ได้เลย เป็นเบอร์ 0902469680 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ค่ะลูกค้าขาทักเข้ามาได้เลยนะคะใบบัวยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอย่าลืมค่ะ ราคาตั้งขายคันนี้นะ อยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ใบบัวย้ำเลยนะคะคันนี้เป็นรถปี 2012 นะ Toyota 1 Altis 1.6E นะคะ เป็นรถใช้งาน 2 ระบบนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็ CNG แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าคะราคาตั้งขาย 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ 12,000 บาท สามารถซื้อคนเดียวจบจบเลยนะคะ ลูกค้าคะผ่อนเริ่มต้นนะคะ ไม่เกิน 5,000 บาทค่ะ ลูกค้าคะรถที่ผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทตอนนี้ที่เรามีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ลูกค้าขาท่านใดที่กำลังสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของใบบัวแล้วเนี่ยฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมการรีวิวรถในครั้งต่อไปนะคะ ว่าจะพารถรุ่นไหนนะคะ โปรโมชั่นอะไรนะคะ มากับให้กับลูกค้ากันอีกนะคะคันนี้นะคะย้ำเลยนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยเครดิตเริ่มต้น ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขา ลูกค้าท่านใดสนใจยังไงใบบัวฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ใบบัวต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ